สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวัน พุธที่ 16 นะครับ ก็เดี๋ยวฟังคร่าวๆแล้วกันครับ ตอนนี้ผมดูจากยอดวิวแล้วว่าก็ คนน่าจะพักผ่อนกันเยอะครับ ยอดวิว ช่วงบ่ายช่วงวันนี้ซึ่งตรงกับวันทุกครั้งที่วันหวยรัฐบาลออกครับ จะเงียบครับ นะ แต่วันไหนที่เลขเดินดี ก็จะมีคนดูเรื่อยๆนะ แต่สังเกตวันนี้ดูแล้ว ยอดวิว 3 รัฐน้อยมาก แสดงว่าน่าจะเจ็บกันหลาย เจ็บกันหลายเนาะไว้แก้มืองวดหน้าแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวฟังดาวโจนส์วิเคราะห์คร่าวๆแล้วกันครับ ก็ดึกมากแล้วเหมือนกันเนาะสัก4 ทุ่มแล้วไม่ไหวง่วงแล้ว ดาวโจนส์เปิดที่ 49399 ครับ 49399 ตอนนี้เขาลบไม่เยอะครับเขาลบอยู่แค่ 20-30 จุดนะครับ แต่ที่ผมสังเกตดูเมื่อวันจันทร์เปิดลบปิดลบ อังคารเปิดบวกปิดบวก วันนี้เปิดลบผมว่าน่าจะปิดลบครับ แต่ถ้าเขาดีขึ้นบวกนะครับเบาๆแล้วกัน ผมว่าตัวเปิดมีความสำคัญครับ ผมว่าน่าจะ 9339 ยังอยู่นะ ถ้ากรณีลบนะครับ แล้วก็เป็น 3 คู่ที่ผมชอบ ยังไงฟังผมเสร็จถ้าถูกใจตามครับ ถ้ามีโฆษณาดูให้ผมด้วยแล้วกันครับ พอดีผมก็ เดี๋ยวจะรีบวางนะ 9894 9894 ใช่เพราะพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นไปส่งลูกนะครับ 3 คู่นะครับ 0983เล่น09นะ 0983 8309 4943 4943 4349 8903 โอเค อ่าฮะ 4 จากตัวเปิดน่าจะยังอยู่นะครับ 3443 หรือ789 789 ตามหวยรัฐบาล ก็เป็นไปได้นะ 4 ขอดูแป๊บนึงครับ 4 ของ เปิดลบ 4 ของนิเคอิ ไม่มี <laughs> ชอบ 4 ครับ ชอบ 4 409 483 449 499 443 433 489 403 ครับสำหรับดาวโจนส์ค่ำคืนนี้ เป็นด้วยประการฉนี้ครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็วางแผนกันได้ดีเนาะใคร ไม่ไหวแล้วนอนพักผ่อนครับ ตื่นเช้ามาพรุ่งนี้สู้กันใหม่ครับราตรีสวัสดิ์ครับ